ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อาการรถที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ อาการนี้นะครับมีอาการ อ่าลมดันย้อนออกทางคาร์บูเรเตอร์นะครับรถเร่งได้แต่ว่าเร่งไม่สุดมีอาการจามออกคาร์บูเรเตอร์บ้างจามออกท่อไอเสียบ้าง ซึ่งอาการแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปทำการไล่เช็คระบบไฟไม่ต้องไปทำการไล่ตรวจเช็คระบบน้ำมันแต่อย่างใด ซึ่งอาการนี้สามารถบ่งบอกได้เลยว่าถ้าไม่มาร์กเลื่อนโซ่ราวลิ้นหย่อนก็นะครับชุด กลไกยกเบามีปัญหาแล้วล่ะนะครับทุกท่านเพราะว่ามีอาการลมดันย้อนออกทางคาร์บูเรเตอร์ดังนั้นในเคสแบบนี้ให้ทำการตรวจเช็คเรื่องของมาร์กเรื่องของแคมนะครับทุกท่านแล้วก็เรื่องของตัวดันโซ่ยางกลิ้งยางประคองโซ่นะครับทุกท่านยางกดโซ่ รวมไปจนถึงชุดกลไกยกเบาที่ปลายแคมด้วยนะครับอาจจะสึกหรออาจจะค้างติดล็อกนะครับทุกท่าน